สวัสดีค่ะ แพรว จีรวัลย์นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับลูกทุ่ง Station นะคะที่ครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วสุขสันต์วันเกิดนะคะนะคะก็ขอให้นะคะมีคุณผู้ชมนะคะกดไลค์เพจเยอะๆนะคะติดตามเพจเยอะๆเลยนะคะเพราะที่นี่นะคะเปิดเพลงลูกทุ่งแบบว่าหลากหลายสไตล์นะคะหลากหลายแนวเลยนะคะแล้วไม่จำกัดค่ายด้วยนะคะที่ที่เป็นแบบ จุดรวมตัวของคนลูกทุ่งแบบนี้นะคะต้องสนับสนุนเลยนะคะมากดไลค์เยอะๆและติดตามเพจนะคะขอให้เพจนี้อยู่ยั่งยืนยาวนะคะยาวนานไปกับพวกเราคนไทยนะคะและคนลูกทุ่งไทยแบบนี้ตลอดไปนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะยินดีด้วยค่ะ